เทลของเรา ค็อกเทลของเรายังไงเออมาดิเฮ้ยหนึ่งพันเลยเหรอเฮ้ย มาว่ะไอ้เชี่ย โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เชี่ยและเงินรางวัล super mega ด้วยไงประเด็นนะเออ อ๋อหล่อก็กราบสวีดัสสวัสดีคนไทยทุกเพื่อนเสือรามใหญ่นอกโลกกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ผมแคสเตอร์เกมเมอร์นะจ๊ะก็วันนี้มาอยู่กับเกมข้ามคืนค็อกเทลกันนะคุณดูมา ก็มาจัดกับค็อกเทลกันน่ารักกันช่วงนี้มันได้เล่นด้วยนะเออมาก็มาคุณสามร้อยบาทนะคุณดูก็เปิดมาก็เป็นสามก่อนเลยละกันสักสามชั่วโมงจัดไปหลายกันไปเลยกันไปจ้า มา ยอย ยังไม่ลงครับดอกแรกจังหวะนี้ดอกที่สองก็ยังไม่ลงนะพี่น้อง เกิดมาเปล่า เกิดมาว่าเราอ่ะค็อกเทลโอ้โห มาสักดอกก็ดีอะจริง โอ้โหเกิดไป เออ ไม่เงยเออมาว่ะยังไงละไหวมาตัวหนึ่งยังไงจ๊ะคูณสองไปดอกนี้หนึ่งบาท ไหวมาอีกตัวยังไงคูณสองไปดอกมาดิเออ ไหวมาดีไหวมาดีอยู่นี่ไหวมาทุกดอกอ่ะเออแล้วคูณทุกดอกด้วย มา มันจะเกิดอะไรแบบเนี้ยมาดิคูณสองไปดอกมาเก้าบาทเออเลยไหวสองตัวยังไงดอกนี้คูณสิบแปดไปเออ โอ้โหมันจะเกิดมาเช็ดตอนไหร่คูณหกไปอีกเก้าบาทมาสวยๆยังไงแล้วไหวสองตัวพี่ มาที่คูณสามสิบหนึ่งร้อยเป็นสิบมา โอ้โหยังไงจ๊ะ อะไรสองร้อยยี่สิบสามบาทมาว่าเปิดมาก็เงินรางวัล super mega ใช่ป่ะเออ ไอ้เชี่ยมาดิดอกแรกด้วยนะประเด็นนะเออ มาเหมือนจะเกิดมาเช็ดค็อกเทลของเราค็อกเทลแม่สาวค็อกเทลยังไงจ๊ะมาดิไหวสามตัวเต็มแถวยังไงพี่ยังไงพี่คูณหกไปเออสองร้อยสิบเก้าบาทมาสวยๆโอ้โหยังไงเอ้ยคุณไหม เอ้ยมาว่ะเหมือนเดิมว่ะเช็ด มาสวยจัด นออะไร สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคุณดูโอ้โหถือว่าสวยจัดมา หลายกันไปลุยกันไปพี่สา อือหือ โอ้โหยังไม่มาว่ะ ยังไม่มาเกิดไปแล้วว่ะโอ้โห หรือว่ามาดีนะสองดอกแรกน่ะจริงว่ามาดีจัดแล้วนะเขาเคียวน่ะเออ โอ้โหเกมไหนไม่ค่อยได้เล่นมาจริงว่ะจริง เฮ้ยยังไงไหลกันไปลุยกันไปขอเปิดโบหน่อยครับขอเทียวเปิดเทอร์โบไปพี่ ยังไม่มาครับน้องๆฮัลโหลอาจารย์ เกินไปแล้วเปล่าเราว่าเออโอ้โหยังไม่มา โอ้ยมาหน่อยกันสักดอกคือพี่ยังไงไหวมาสองตัวเอ้ยคูณสี่ไปเออยี่แปดบาทว่ะสวยๆยังไงพี่ ยังไงมา ไหลกันไปลุยกันไปพี่ไหวสองตัวยังไงดอกนี้คูณสองไปเออสิบสี่บาทสวยๆ โอ้โห อะไรสี่แปดบาทมา เอ้ยไหลกันไปลุยกันไปพี่มาดิไหวสี่ตัวเต็มแถวเฮ้ยมาว่ะคูณแปดไปดอกนี้สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทมาดิ โอ้โหถือว่ามาสวยนะสองร้อยเจ็ดสิบสามบาท มาสวยๆว่าชัดขี้มาดิไหลกันไปลุยกันไปพี่ ขอเพิ่ม bet นะดิไป bet เก้าเลยละกัน bet เก้าจัดไปสักสามสิบหมุนเออไหลกันไปลุยนะพี่ขอไหลยาวๆแต่ขอเย็นก็พอพี่อย่าไหลไปน้ำก็พอ ไหลแบบไม่ใจแบบนี้ก็ไม่เอาจริงนะเออไม่เงยนี่ กดปุ่มแบงมาปั๊บเลยว่ะเช็ดเคนี่ เลยมาเมายังไงไหวหนึ่งตัวพี่เอ้ยคูณสองไปดอกนี้ยังไงเจ็ดบาทแล้วไหวมาอีกตัวหนึ่งยังไงพี่คูณสองไปเอ้ยห้าสิบสองบาทว่ะเช็ด มาดิยังไงไหวสองตัวพี่ เออคูณสองไปยังไงได้อยู่ไหวสองตัวยังไง โอ้ตัวพงตัวแพงลงหน่อยก็ดีจริงสักดอกเถอะ สักดอกเถอะพี่มาดิแต่ไหวมาดีมากนะหกร้อยสี่สิบแปดบาทมาดีโอ้โหตัวแพงว่ะเช็ด โอ้โหแล้วไล่แปดร้อยสี่บาทเกินรางวัล super mega ไอ้เชี่ย โอ้โหเกิดบอกแล้วว่าเกิดดอกเดียวเกิดอ่ะเออ รออะไรล่ะ มาดีไหลกันไปลุยกันไปพี่จ๋า ไหลยาวๆไป ยาวไปยาวไปพี่ไหวสองตัวเอ้ยไหวตัวเดียวเออนี่ไหวไม่ได้เรื่อยๆนะถ้าเป็นแบบเนี้ยคูณสองไปอีกดอกหมาหรือไหวสองตัวยังไงจ๋าเอ้ยคูณสี่ไปมาดิสองร้อยเจ็ดบาทสวยๆ ยังไงหลายต่อเปล่า มาดิหลายต่อว่ะคูณสิบเออสี่สิบบาท โอ้โหเออยังหลายต่อว่ะเช็ด มาคูณสิบแปดสี่สิบบาทสวยๆ โอ้โหยังไงคูณไหวสองตัวยังไง คูณยี่โอ้โหคูณโคตรเยอะไอ้เชี่ยโอ้โหได้อีกบอกเลยว่าดีอ่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบสองบาทนะคุณดูเงินรางวัล super mega ไปอีกดอกมา โอ้โหถือว่าไหลดีมากจริง ถือว่าแจ่มเลยถือว่าแจ่มเลยไว้สองตัวยังไงจ้าพี่คอเขียวของเรา คอเขียวของเรายังไงเออมาดิเฮ้ยหนึ่งพันเลยเหรอเฮ้ย มาว่ะไอ้เชี่ย โอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท เชียร์และเงินรางวัล super mega ด้วยไงประเด็นนะเออ โอ้โห มาจัดเลยว่ามาร์ค โอ้โหคอเขียวของเรา สาวคอเขียวของเรายังไง ถือว่ามาดีเลยนะจริงว่าเออยังไงมาดีไหวตัวหนึ่งป่ะพี่ยังไงคูณสองไปดอกนี้เก้าบาทสวยๆเออ โอ้โหไหลกันไปลุยกันไปพี่จ๋าอีกห้าหมุนขอได้พยุงพายุได้ไหม เออถ่ายพยุงพายุมาหน่อยโอ้โหหมุนท้ายพี่เอ้ยรอบท้ายโอ้โหไม่ถ่ายพยุงถอยพายุว่ะไอ้เจอถ่ายมาละ <laughs> เกินไปโอเคงั้นก็คิมก็เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะคุณดูก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมนะก็เราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปมาขอตัวลาไปก่อน bye bye